ยิงยิงไป อ่ะท้อใจเหรอท้อใจ <laughs> มันท้อใจแล้วเว้ย เสร็จป่ะครับเสร็จไป สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเฟเลีย Hazard Decay ว้าวซึ่งไอ้เฟเลียเนี่ยมันเป็นหุ่นที่ช้าแหละ เราเลยลดระยะจากเรากับศัตรูด้วยอาวุธระยะ600 เมตร <laughs> และโมดูลที่ใช้ก็จะมี Nuclear Amplify ครับ Immune Amplify แล้วก็ Last Stand สำหรับโมดูลเชิงรุกก็จะเป็น Advanced Repair Unit ครับผมไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้าเฟเลียที่ใช้ปืนระยะ600 เมตรเนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นดีเหมือนปืนลูกซองหรือเปล่าไปกันเลยว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของใน web shop ก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปใน web shop ผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปแล้วกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับ สุดเกิน เราต้องยืนหลังเส้นไว้ก่อน นี่เข้าดีปะล่ะเข้าดีปะล่ะใกล้ๆก็ได้เว้ย นี่ไงเป๊ะๆอ่ะ ไม่เข้านะไม่เข้านะมา จะโยกไปไหนจะโยกไปไหนอยู่ใกล้แค่นี้สโลครับ โอ้โห มาดิมาดิ อยู่ไปครับ ยิงยิงไป อ่ะท้อใจเหรอท้อใจ <laughs> มันท้อใจแล้วเว้ย โอ้โห นั่นไงนั่นไงเศษครับโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ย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  แรปเตอร์ครับ ว้าว ไปเอาไททันก่อนดีกว่าไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอินทราครับ โอเค มาแรปเตอร์มา อู้ติดลัดติดลัดติดลัดยัง โอเคครับติด Last Stand แล้ว โอ้ EMP ไหม ไม่ EMP ครับ แหมเดินเร็วชนะ มาดิ เฮ้ย ปัญหาคือมันแหลกไงนี่มา มีแรปเตอร์ท้อใจไปตัวแล้วนะเซตอีอู้เดี๋ยว ตัวไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 แหนไททันเลยล่ะ เฮ้ยเสากลางเหรอเฮ้ยเออว่ะไอ้นี่ เมาเลอร์เหรอ dark light ครับมืดเติบมืดเติบ มาจ้า โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะโอ้โหขาด โอ้โหไททันทั้งนั้นเลย โอเคเราแอบมาแล้ว <laughs> เพื่อนอุตส่าห์แอบมาเว้ยเราลาก <laughs> ศัตรูมาหาเพื่อนที่หายตัวอยู่ เดี๋ยวเอาเสาก่อน หืม อ้าวคูรีครับ โอ้โห จะวิ่งทำไม ฮะ วิ่งทำไม ลอกเหรอฮอกเหรอ โอ้โหจะเด้งจะเด้งจะเด้งเรื่องมันเด้งว่ะโอ้โหอีกแล้วโอเคงั้นเราพิงผนังไว้ก่อนแล้วกันครับ งานไอ้บลายตัวแสบเลย มา โอ้ย หิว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  โอเค โอ้โหเด้งเลื่อนน่าดูเว้ย มาดิโคตรโคตรมึนอ่ะเอาจริงนะ โอ้ยมันเยอะจังวะ ฮะเยอะจังเว้ย โอ้โหเขาจะหมดแล้วย่ะเขาจะหมดแล้วป่ะเนี่ยเสร็จเลย ฮู้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ตัวอะไร อูชูอูชูโดนเดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยว นี่แพ้แพ้โอ้โหลงหวบลงหวบ เสร็จป่ะ เสร็จป่ะเรียบร้อย พี่คือนักแม่นปืน <laughs> เข้าทุกเม็ดเด็ดทุกดอกอุ้ย เฮ raptor ครับ วายวายวายมันหันมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันโดดใส่เลยมันโดดใส่เลย แอบก่อนครับเฮ้ยมันลึกไปปะ ลึกไปปะ โอเค ฮิวก่อนเลย เฮ้ยนี่คือศัตรูเหรอเนี่ย นี่ไงต้องหลบก่อนแล้วล่ะเฮ้ยแพ้แพ้ เร แหมโดดจังเลยนะ raptor นะ โอเคครับผม มีใครอยู่ใช่ไหม ตัวนี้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  ว้าว เอ้าเฮ้ยเป็นหนูแถบเทาแล้วเหรอเนี่ย จัดไปครับ raptor ครับ เฮ้ยโดด นั่นไงแล้วมันก็หันมาทางนี้ตลอดเลย วาบวาบเอาแพ้โดนดินี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันโดดได้รัวจังวะ skill มันกี่ครั้งกันแน่6 ครั้งหรือเปล่า แน่แน่ตัวอะไรเอ่ย raptor อีกแก จัดไปดิ จัดไปดิครับโอ้โหลงหัวป่ะเดี๋ยวนะมันมีตัวนี้อยู่เว้ย เนี่ยตัวนี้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  โอเค โดดโดด หมดยางหมดยาง skill อ่ะ โอ้โหเพื่อนเราหายหมดเลยเจอมันขวานเรียบคนเดียวเลยว่ะ มาดิมาดิมาดิ นี่ไงก็ลงเยอะนะก็ลงเยอะนะ เสร็จอุ้ยกว่าจะตาย ใส่อีกตัวนึง <laughs> นี่แหละเราก็ต้องคอยยิงไกลๆเงี้ยเนาะฮิวก่อนครับผม จัดมาตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยเข้าระยะแล้วยัง อย่าบอกนะว่าเมาเลอร์ สุดเกินมาแล้วพี่เข้ามาแล้วโอ้ย โอ้ย งูเราจ้องงูดีกว่า น่าจะโอเคกว่า เสร็จ <laughs> งูไม่รู้เรื่องก็ต้องโดนดิวะ อุ้ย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 ลุก โอ้โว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 ้ มามามา โอเค นี่ไงลุกต้องโดนป่ะต้องโดนป่ะอุ้ยอุ้ยลำโพง โว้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 ใจเย็นๆ จัดไปดิครับผม โอ้โหเฮ้ยมันไม่ได้นะเฮ้ยนี่ก็ไททันเหรอ คุณโค้งด้วยตายแล้วตายแล้วหลบก่อนครับ โอเค แน่แน่เอ๊ะเห็นดำๆมา เงาดำๆของใคร เมาเลอร์หรือเปล่าเมาเลอร์หรือเปล่า นั่นไง โอ้ยพ่อเมาเลิศ <laughs> เฮ้ยลุกมาแล้ว เนี่ยขี่คอกันไป โอ้โห แรงแท้แรงแท้ครับพี่ครับ เราจะยื้อได้สักกี่น้ำวะเนี่ยแต่เลือดเราก็พอได้นะ โอ้ว้าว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 ใจเย็นโอ้ยเข้าเยอะว่ะ นี่คือเราเป็นเฟนเรียตัวเล็กๆเองอ่ะ พี่เขาซัดมาใหญ่เลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหมัน ดุกดิกดุกดิกเหลือเกินว่ะ เฮ้ยเข้าดีเข้าดีของเราหรือเปล่า ของเราแหละเออดูดิบึ๊บบึ๊บเลยแหมมันหนีมันหนี มาจ้ามาจ้า ว้าวว้าวอ่ะโลเข้ามาแล้วเซ็งแล้ว โอ้ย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  มาเลอร์มามาเลอร์มาต้องหนี โอเคหนีดีจ้า โอเคครับผมเราเอาเสาก่อน ต้องโดนหูเฮ้ยเข้าดีว่ะ เร็ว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  เวลอะไรวะเนี่ยไอเฟลเนี่ย จัดมาจัดมา เฮ้ยเราลืมแหมใช้แค่2ปืนนะนี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยเอาหุ่นเล็กดีกว่า อ้าวหายตัวว่ะ เสร็จป่ะครับเสร็จไป ว้าว เย้ชนะ <laughs> โอ้ ว้าว แหมโดดมาไกลเหลือเกินนะ โอเค โอ้โหเฮ้ยยิงไม่ลงเลยว่ะ ยิงไม่ลงเลยว่ะ มาเฟเรียครับ แน่แน่แน่ มาแล้วเรารอพอดีแหละลัสแตนเขาหมด โอ้ยอย่าแหลกดี คือเราอุตส่าห์แบบตั้งจังหวะแล้วนะ โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ล่วงแล้ว มันนูเนียขนาดนี้เยอะไปปะ เยอะไปปะ เออ นี่ก็เฟเรียอีก ไม่แล้วมีงูมาช่วยด้วย ไอ้งูไกลๆเนี่ยไอ้งูยิงไกลๆของงูก่อน โอ้ยตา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 ย เสร็จป่ะเออ assist ไปโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวก่อนตัวนู้นครับตัวนู้นครับ นี่นี่ไหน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 อยู่ไหนเอ้างูอยู่นี่ โอ้โหเฮ้ยเสาหายหมดเลย ไปครับ โอ้โหตัวอะไรวะ นี่ไงเรายิงไกลๆดีกว่าไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง สักหน่อยก่อนสักหน่อยก่อนเปิดบินเปิดบิน เฮ้ยแพ้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดำๆนี่ของเราใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ ของศัตรูอ่ะ โอ้ สักหน่อยก่อนครับอุ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โอเคเราเสาก่อน ตายตายตายเสาหายเรียบเลย ตัวเพื่อนเราก็หายด้วย เปลี่ยนเป้าทำไมวะเนี่ย ตัวนี้ แหม หิวก่อนครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เมาเลอร์เหรอไม่ใช่เปล่า โอเค โอ้ ไปครับผมเอาเสาก่อนนะ รีบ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 เร็วเร็วเร็ว โอเค หูเมาเลอร์มาแล้ว ไม่เอาอย่ายิงมันให้มันรู้ตัว <laughs> ว่าเราอยู่ใกล้ๆขอเสาก่อน โอเคครับนู่นดีกว่าช่วยเพื่อนยิงแรปเตอร์ดีกว่า นี่แหละเฮ้ย อย่าเพิ่งดิ ไม้ขึ้นไม่ได้กิ้วกิ้ว โอเคติดลัสแซงยังติดแล้วครับผม มา เราหมดยังหมดยังหมดเฮ้ยยังอีกเหรอ โอเคเมื่อกี้มันกระพริบแล้วนะ ทำไมมันมาได้วะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยใช้ได้ดิ นานหายตัวครับ แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นแหละ โอ้โหเลื่อนเด้งว่ะโอเค ไป อุ้ยไม่เอา โอ้โหแล้วดูดิ เสร็จ <laughs> สักหน่อยก่อนรู้แล้วว่าไม่รอดครับพี่เจอเมาเลอร์แบบนี้นะครับพี่ เฮ้ยมาถึงเร็วมากครับคูลีครับ โอ้โห น่าแล้วสนิมด้วยนะ โดนล็อกอีก โอ้ย จัดไป จัดไปรู้จักนักแม่นปืนเปล่า โอ้โหเฮ้ย จัดไปดีจัดไปดีครับจัดไปดีครับ โอเค เฮ้ยนี่แพ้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  ยิงไม่โดนเสียนักเป็นปืนหมด มา เฮ้ยมันหายตัว มาอีกแล้ว โอ้โห วาบวาบอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเข้าเยอะไปเข้าเยอะไป แน่แน่ดูดูดิไฟฟ้าแหละช็อตแรงมากอะ แล้วก็แหลกด้วยนะแหลกด้วยนะ จัดไปจัดไป โอ้ยวุ่นวายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวข้างล่าง สักหน่อยก่อนสักหน่อยก่อนฮิวก่อนครับไม่ไหวขอแอบก่อน เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่ Nether อะไรอะไร <laughs> คิดว่าพลิ้วมากเหรอ แหว ทื่อๆอย่างนี้เลยนะ เสร็จโอ้โหมันหายตัว เร็ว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 เสร็จครับ yes ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> แอบก่อน แน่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยลิงว่ะ ฮิวก่อนไอ้นี่ครับคูรีครับ ต้องจัดการคูรีช่วยเพื่อนก่อน นั่นแหละเฮ้ยมีคนข้างหลังไหมไม่มีไม่มี อะไรยิงวะ <laughs> ลูกสาวแอบอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง เสร็จปะล่วงล่วงล่วงมาอีกตัวนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะแทงไหวเปล่าวะ โอ้โหโอเค หุยหุย มังกรเฮ้ยตัวอะไรเอ่ย ลาวนาไอเดเวนแนนโอ้จำชื่อยากเหลือเกินนะ เสร็จดิหัว อุ้ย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 มังกรครับ นั่นไง2 1โหบินแล้วมังกรบินแล้ว เสร็จเลย เร็ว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 ฮิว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  เสร็จไปแรมเพจครับ วู้ ไปไหนไอหมอเมื่อกี้อยู่ไหนฮะ แหมส่งเสริมก็ดีนัก เน่เน่ไอเลวิไอเฟเลียไว้เล่นแบบนี้ก็ดีนะเอาจริง <laughs> เล่นเพลินดีนะเฮ้ยอะไรกันโอ้โหเต็มเลยฝั่งนี้ว่ะ จัดไปโอ้โหยังไม่ตายอีก นาน แหน เอาเข้าไปเอาเข้าไป โอเค รอดรอด 2 1มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็พอได้นะเอาจริงนะ ดูดิ อยู่แต่ตรงเนี้ย <laughs> ดูดิเก็บได้เป็นกอบเป็นกำอ่ะ <laughs> โอ้ยมันมาแล้วมันแค้นเหรอฮะ ว้าวว้าว โอเค มา อ้าว ไปได้ยังไงวะเนี่ย กลับมาลงจอดแล้วก็ผมเฮ้ยมันก็ได้อยู่ว่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอาจริงนะไอ้ปืนเนี้ยมันเล่นได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล จริงๆมันก็ในระยะไกลแหละ <laughs> ระยะใกล้นี่อาจจะยิงวืดได้ง่ายๆใช่ไหมคือมันเป็นปืนที่ยิงเป็นชุด ยิงปึ้งปึ้งปึ้งไป ถ้าเกิดวืดแล้ววืดเลยไงถ้าเกิดเป็นแบบลูกซองอาจจะยิงรัวๆหรือปืนไฟปืนอะไรพวกนี้ที่มันสามารถยิงได้ยาวๆ อันนี้ผมว่ามันก็เหมาะกับเจ้าเฟเรียนะ แต่อันเนี้ย มันช้าเฟเรียมันช้าเราเลย ลดระยะจาก เราก็เลยลดระยะของเจ้าเฟเรียครับผมโดยใช้ปืน 600 เมตรไง ว้าว เฮ้ยผมว่ามัน work นะเพื่อนๆลองเล่นดูได้ แม้ว่าอาจจะไม่มี Ultimate Fenrir เพื่อนๆก็ต้อง ถ้าเกิดแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่มี Ultimate Fenrir ผมเพื่อนก็ลองใช้ปืนนี้ดูได้กับเจ้าเฟเรีย ซึ่งผมว่ามันดีกว่า Ultimate Fenrir ด้วยแหละ เพราะว่าเฟเรียธรรมดามันอาจจะไม่อึดเท่า Ultimate Fenrir เราเลยต้องใช้อาวุธที่มีระยะนิดนึงนะผมเพื่อน ยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าตอนนี้เพื่อนๆยังใช้ Hazard Decay อยู่หรือเปล่า และใช้กับหุ่นอะไรกันนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและเฟเรียขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้ บอล